สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาชม ความงามของแก้วหน้าม้าโบราณค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เป็นอะโลคาเซีย อยู่ในตระกูลอะโลคาเซีย สูโดเซนเดอเรียนาค่ะ นี่ค่ะ เป็นแก้วหน้าม้า โบราณนะคะ นี่นี่คือต้นลูกเขา อายุประมาณได้เดือนกว่าๆค่ะเพื่อนๆ ใบเขาได้ เกินฝ่ามือเราแล้วนะคะ สวยงามมากค่ะ ลักษณะใบ ก็จะเป็น หยักๆเล็กน้อย ไม่ถึงกับหยักมาก ไม่เหมือนกับ ลักษณะเขาก็จะคล้ายๆกับแก้วสารพัดนึกตัวผู้ แต่ว่า ก้านใบเขาจะเป็นลายๆนะคะเพื่อนๆสังเกตที่ก้านนะคะ นี่ก้านเขาเป็นลายๆสีน้ำตาลค่ะ สีน้ำตาล เส้นกลางใบ สีเขียวอมขาว ชัดเจนมาก สวยมากค่ะ เนี่ยหูใหญ่ยาว ขอบใบหยัก ได้รูปสวยงามมากค่ะ ใบก็ บางกว่า แก้วสารพัดนึกตัวเมียกับตัวผู้นะคะ แต่นี้แก้วหน้าม้าตระกูลนี้ใบจะออกบางกว่านิดหน่อยค่ะ แต่ก็สวยงาม เหมือนกันสวยงามไม่แพ้กันเลยค่ะ อันนี้คือต้นลูกของเขา อายุเดือนกว่าเองค่ะ โตเร็วมาก อันนี้ก็สูงประมาณ <coughs> ฟุตกว่าๆแล้วนะคะ เนี่ยเดี๋ยวจะพาไปชมแม่ของเขานะคะ แม่เขาอยู่นี่ค่ะ จ๊ะเอ๋ นี่ค่ะ ต้นใหญ่มากเลย เห็นไหมคะ นี่แม่เขาค่ะ อายุได้ ประมาณปีกว่าค่ะเพื่อนๆ เลี้ยงง่ายโตไวใบสวย ใบเขาใหญ่มากๆเลยค่ะ ดูดูมือนะคะ อันนี้ปลายใบนะคะ นี่มือเรา นี่ค่ะ มือเราดูใบค่ะ ใบใหญ่ ยาวสวย ขอบหยักได้รูปสวยงามมากค่ะ นี่ใบใหญ่ใบโตเลย นี่ค่ะ เส้นกลางใบชัดเจน สีเขียวอมขาว สวยงามเป็นระเบียบสวยงามมากค่ะ ก้านใบ ออกลายลายนะคะ นี่ ก้านใบออกเป็นลายลายสีน้ำตาลค่ะ เขียวเข้มออกมาทางน้ำตาล นะคะ ใบออกก้านใบออกเรียงสลับ สวยงามมากเลยค่ะ กอสวย แต่ เขามี ข้ออ่อน นิดหน่อย คือ เขาจะเป็นตระกูลที่ทิ้งใบเร็วมากถ้า ขาดน้ำนะคะเพื่อนๆ อย่าให้เขาขาดน้ำเป็นอันขาด เขาชอบน้ำมาก นี่ค่ะ แก้วหน้าม้า โบราณค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ จะออกใบให้เราเชยชมตลอด ใบเขาจะแทงหลอดขึ้นมาตลอดเลยค่ะเพื่อนๆ ใบล่าง ที่เขาทิ้งใบไปใบใหม่แทงขึ้นมา ก็จะสวยงาม นี่ค่ะ อันนี้คือใบใหม่ที่เมื่อวาน เมื่อวานเขาเพิ่งเป็นหลอดหนึ่งนะคะ เพิ่งแทงหลอด มาเช้านี้หลอดเขาคลี่ออกแล้วค่ะ ใบออกใหม่สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เนี่ย เราปลูกไว้อยู่ที่ข้างเสาบ้านหน้าบ้านนี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ มองเข้ามาก็จะเห็นเด่นเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าเขา ใบเขาใหญ่มาก หน้ากว้างประมาณ ฟุตครึ่งเลยนะคะ นี่ค่ะ หน้ากว้าง ยาวก็ประมาณ สามฟุตนะคะเพื่อนๆ สวยมากเลยใช่ไหมคะ สีเขียวสด ใบเงางาม สวยแบบธรรมชาติมากๆเลยค่ะ แนะนำเพื่อนๆนะคะ หามาปลูกนะคะ สวยมากเลยค่ะ ประดับ ที่ในสวนของเรา ตั้งไว้แถวหน้าบ้านก็จะสวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ย ใครเดินเข้ามาก็จะสะดุดตามากเลยค่ะ เพราะว่าเขา ใบใหญ่ เส้นใบชัดเจนสวยงามมากเลยค่ะ วันนี้ให้เพื่อนๆชมความงามของ แก้วหน้าม้าโบราณ ตระกูลอโลคาเซียนะคะ สวยนะคะ ขอฝาก ให้เพื่อนๆชมคลิปต่อไปนะคะว่าเราจะ นำอะไรมาเสนอ ขอให้ติดตามวไลรักษ์พรรณไม้ต่อไปนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ